สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับผมวันนี้กลับมาการรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้มีการเปลี่ยน location ก็คือที่เดิมห้องของฉันแต่ว่าเป็นมุมใหม่เฉยนะครับผมไม่ใช่หรอกเพราะว่ากลัวว่าทุกคนจะเบื่อตรงนั้น แล้วผมก็รู้สึกว่าเออตรงนี้มันเป็นที่ที่แบบว่าก็ก็ก็ clean ดีก็โอเคอยู่นะครับผมเป็นมีความเป็นบ้านจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับผมสำหรับน้ำหอมที่จะนำมารีวิวในวันนี้เป็นน้ำหอมที่ผมเคยเจอว่าคือไปอ่านเจอมาทุกคนไปอ่านตามเน็ตหรือไปตามแบบทวิตเตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็มีคนบอกว่าน้ำหอมตัวนี้คุณพิธาใช้ นั่นก็คือท่านนายกพิธาใช้นะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่ามันน่าสนใจนะเนี่ยถ้าเป็นน้ำหอมที่ท่านใช้จริงๆนะครับเพราะว่าผมจะบอกว่าก่อนหน้านี้ผมเคยไปถ่ายรูปใช่ไหมกับคุณคุณธนาธรนะครับทุกคนเออแล้วทีเนี้ยผมก็พยายามดมมึงจริง <laughs> คือฉันถ่ายรูปกับเขาแล้วมันใกล้มากใช่ไหมแล้วฉันก็พยายามที่จะดมเขาแต่มันไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ทุกคนก็เลยไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าคุณธนาธรใช้น้ำหอมอะไร แต่สำหรับคุณพิธาเนี่ยผมเคยอ่านเจอแล้วเขาก็บอกว่าคุณพิธาใช้น้ำหอมของ BURBERRY นั่นก็คือ Mister Burberry นะครับผมซึ่ง Mister Burberry เนี่ยบางเสียงก็บอกว่าคุณอ่าพิธาเนี่ยใช้แบบ Eau de Parfum นะครับผมแต่บางเสียงก็บอกว่าเขาใช้แบบ อี ดี ที ครับดังนั้นสิ่งที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือ Mister Burberry ทั้งแบบ อี ดี ที และก็ EDP ครับผมเอามาทั้งสองกลิ่นเลยเพราะว่าไม่รู้แน่ชัดว่าคุณพิธาใช้อันไหนนะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวทั้งสองกลิ่นเลยว่ามันเป็นอย่างไรส่วนตัวผมได้นำไปใช้ในชีวิตจริงแล้วเดี๋ยวผมจะบอกอย่างหนึ่งแล้วกันเพราะว่าส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่า มันมีบางอย่างที่เป็น issue ของเรื่องนี้อยู่นะครับผมเรามาเริ่มกันที่ Mister Burberry กันเลยครับตัวนี้ออกมาในปี สองพันสิบหก นะครับผมซึ่ง top note จะเป็นกลิ่นของ Grapefruit Cardamom Tarragon นะครับแล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยเธอแล้วก็นี่คืออะไรวะ middle note เป็นกลิ่นของ Cedar Birch Leaf Nutmeg Lavender ครับผมถ้าอ่านผิดก็คือผิดเนาะส่วน base note เป็นกลิ่นของ Vetiver Guaiac Wood Sandalwood Amberwood Benzoin แล้วก็ Oak Moss นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดมกันเลยครับสำหรับน้ำหอม Mister Burberry ว่ามันเป็นกลิ่นประมาณไหนครับหนึ่ง สอง สาม Mister Burberry EDT ครับ หูยฉีดได้แบบเปลืองๆเยอะๆเลยนะครับ อืมทุกคน สำหรับ Mister Burberry ตัว Eau de Toilette เนี่ย ผมว่ามันเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนในความเป็นไม้ทุกคนเป็นกลิ่นที่ดมไปแล้วอ่ะจะรู้สึกถึงความเป็นไม้ทันทีนะครับผมซึ่งกลิ่นของน้ำหอมตัวนี้มันเป็นไม้ที่มีความแบบ สบายสบายโปร่งๆเป็นไม้ที่มีความดมไปแล้วรู้สึกถึงผู้ชายที่มีความอบอุ่นรู้สึกถึงผู้ชายที่มีความแบบมินิมอลนะครับผมเป็นกลิ่นที่แบบ ผมว่าผู้ชายทุกคนบนโลกดมแล้วจะเข้าใจถามว่ามันมีความ masculine อยู่ในน้ำหอมตัวนี้ไหมมันเป็นผู้ชายที่มีความสุขุมนุ่มลึกแต่ก็มีความกระปรี้กระเปร่าอยู่ในตัวทุกคนถ้าคุณใช้กลิ่นนี้ไปออกกำลังกายได้ไหมผมว่าได้เพราะว่าส่วนผสมของน้ำหอมเนี่ยมันค่อนข้างที่เป็นกลิ่นที่มีความเป็น woody แต่เป็น woody ที่มากับกลิ่นที่มีความเป็นเจือ citrus เล็กน้อยและน้ำหอมตัวนี้มันไปในทางแบบ aquatic aquatic ทุกคนคือน้ำหอมตัวนี้นะถ้าคุณใช้ไปออกกำลังกายคุณก็สามารถไปได้ใช้ไปทำงานคุณก็สามารถใช้ได้ใช้ไปทำอะไรก็ได้เป็นน้ำหอมที่มีความแบบ มันง่าย easy to use มากครับ คุณสามารถดมน้ำหอมตัวนี้แล้วก็รักเลย แล้วก็ชอบเลยสำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับทุกคน เป็นกลิ่นที่ผมว่ามีความมินิมอลสุดๆ อีกตัวหนึ่งที่ผมเคยดมมาในชีวิตนะครับ คือตอนแรกอ่ะ มันเป็นกลิ่นที่มาด้วยความเป็น cardamom ใช่ไหม และมันก็มีกลิ่นความเป็นมิ้นท์มีความเป็นเกรปฟรุตทุกคน คือถามว่าความเป็นมิ้นท์ของน้ำหอมตัวเนี้ย มันมีความมันมีความเหมือนกับพวกแบบยาสีฟันอย่างนี้ไหม ผมว่ามันก็มีติดบางกลิ่นที่ทำให้รู้สึกถึงความเป็นยาสีฟันอยู่ในน้ำหอมตัวนี้นิดหน่อยนะครับผม แต่เป็นยาสีฟันยาสีฟันที่มาในแนวสดชื่นที่มีกลิ่นความเป็นแบบ cardamom ขึ้นมานิดหนึ่ง ซึ่งความเป็น cardamom กวานอย่างเงี้ย มันทำให้เป็นกลิ่นน้ำหอมที่รู้สึกถึงความเป็นชายทุกคน มันเป็นกลิ่นที่ดมไปแล้วรู้สึกถึงความเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายที่มีความแบบ เนียบๆแต่ก็มีความเซ็กซี่มีความ masculine ในระดับหนึ่งนะครับผม และด้วยความที่มันมีเกรปฟรุตมาด้วย มันก็เลยทำให้กลิ่นนี้มีความเป็นความใสๆเล็กๆน้อยๆมีความเป็น citrus เข้ามาอยู่ในน้ำหอมตัวนี้ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่ามันจะเป็น top note middle note หรือ base note ของน้ำหอมตัวนี้ สิ่งที่จะรู้สึกได้ก็คือมันเป็นกลิ่นของไม้ทุกคนเป็นไม้ที่มีความชัดเจนมากๆ ถามว่าน้ำหอมตัวนี้เป็นไม้ที่ทำให้ผมนึกถึงอะไร ผมจะนึกถึงแบบว่า Bulgari Man Wood Essence ผมจะนึกถึงพวกแบบ Burberry Heroes อะไรอย่างนี้นะครับผมเป็นไปในเชิงนั้นน่ะ แต่ว่าตัวนี้มันจะมีความเท่ๆของกวาน มันจะมีความเป็นแบบมิ้นท์ๆที่มีความเป็นแบบ เย็นๆรู้สึกถึงเย็นๆรู้สึกถึงความเป็นแบบแปรงสีฟันยาสีฟันนิดนึงประมาณนี้ครับในน้ำหอมตัวนี้ แล้วพอมันอยู่บนร่างกายของเราไปสักพักหนึ่งพอถึงช่วง middle note เนี่ยความเป็นไม้ความเป็นมิ้นท์เนี่ยคือความเป็นไม้จะยังคงอยู่นะครับผมแต่ว่าความเป็นมิ้นท์เนี่ยเริ่มจะลดลง และแทนที่ด้วยกลิ่นของความเป็นลาเวนเดอร์ครับแต่น้ำหอมตัวนี้มันจะไม่ได้สาดความเป็นลาเวนเดอร์อย่างแรงอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ลาเวนเดอร์ที่มีความชัดเจนมากขนาดนั้นนะเป็นแค่กลิ่นที่ทำให้แลดูมีมิติมากขึ้น แต่ยังไม่ทิ้งลายความเป็นกลิ่นของไม้นะครับเพราะว่ายังไงก็ตามทีในน้ำหอมตัวนี้ผมว่าเขาค่อนข้างจะเน้นความเป็นไม้มากที่สุด และหลังจากนั้นนะครับผมกลิ่นติดผิวของน้ำหอมตัวนี้เป็นกลิ่นที่ออกไปในเชิงไม้ๆที่มีความสะอาดสะอาด เป็นกลิ่นที่มีความเป็นสุภาพบุรุษที่มีความนิ่งๆ ที่มีความแบบ นิ่งๆ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดประมาณนี้ในน้ำหอมตัวนี้นะครับผมอาจจะด้วยความที่ผมได้ยินว่าคุณพิธาใช้น้ำหอมตัวนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกถึงบุคลิกของเขาไปด้วยอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบว่าเข้าถึงดูแบบเข้าถึงง่าย แต่ก็มีความคิดเป็นคนที่มีความฉลาด เป็นคนที่มีความแบบใช้สมองอะไรเงี้ยซึ่งน้ำหอมตัวนี้ให้ความรู้สึกแบบนั้น เป็นความ gentleman ที่มีความใช้ง่าย และมีความสะอาดสะอาดมีความไม้ไม้นะครับ และสุดท้ายจะเป็นกลิ่นไม้ที่ติดกลิ่นแป้งนิดนึงสำหรับหอมตัวนี้คน เหมาะกับใครผมว่าเหมาะกับนักเรียนนักศึกษา แล้วก็คนวัยทำงานมากๆครับหนุ่มวัยทำงานที่ทำงานในออฟฟิศน่ะ ผมว่าน้ำหอมตัวนี้สามารถใช้ได้ ใช้ไปเที่ยวเตร็ดเตร่ได้แบบว่าไปดูหนังไปฟังเพลง ไปเดทกับสาวไปทานข้าวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยน้ำหอมตัวนี้ผมว่าไปได้หมด แต่น้ำหอมตัวนี้ถ้าคุณจะใช้ไปเที่ยวกลางคืน ผมว่ามันเบาเกินไปทุกคน และสิ่งที่ผมบอกไปแต่แรกว่ามี issue สำหรับน้ำหอมตัวนี้ก็คือ มันไม่ค่อยติดตัว และผมจะขอพูดว่า มันอาจจะเกิดจากว่าผมมาลองใช้น้ำหอมตัวนี้ในช่วงที่อากาศร้อน ผมเคยโพสต์ไปแล้วนะครับผมว่าอากาศที่ร้อนมากกับน้ำหอมที่มีกลิ่น citrus เนี่ยมันไม่ค่อยถูกกัน คุณเข้าใจไหมครับว่าถ้าอากาศร้อนเนี่ยคุณไปฉีดฉีดน้ำหอมที่มีกลิ่น citrus อะตอนที่อากาศร้อนๆมากๆอะกลิ่นมันจางแล้วไปไวมากทุกคน ดังนั้นถ้าคุณจะใช้น้ำหอมกลิ่นประมาณนี้ที่มีความบางมีความใส มีความไม้แบบสุภาพสุภาพแบบนี้อยากให้มันติดทนอ่ะคุณฉีดในห้องแอร์เวลาที่อุณหภูมิบนร่างกายของคุณมันไม่ได้ร้อนมาก แล้วรอให้มันไปร้อนเองในอนาคตพอร่างกายเรามันร้อนขึ้นอะไรเงี้ย มันจะเริ่มส่งกลิ่นและติดผิวได้นานขึ้น และแนะนำให้ฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้ติดเสื้อด้วยครับ มันจะได้เริ่มมีความคงทนมากขึ้น ดังนั้น ความติดทนผมอยู่ช่วงประมาณแบบ สามถึงห้า ชั่วโมงทุกคนสำหรับ Mister Burberry Eau de Toilette ครับ แต่ข้อดีของมันก็คือมันมีความใช้ง่ายจริงๆ มันมีความสุภาพจริงๆ มันสามารถใช้ในงานออฟฟิศได้ เด็กนักเรียนสามารถซื้อไปใช้ได้ครับ คุณจะเป็นคนที่หล่อแล้วก็เป็นคนที่มีความฉลาดในตัวครับทุกคน ต่อไปนะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมได้มาลองในวันนี้ ซึ่งผมบอกว่าผมสั่งซื้อพร้อมกันทุกคน เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าผมไม่แน่ใจว่าคุณพิธาใช้น้ำหอมตัวไหนกันแน่นะครับผมนั่นก็คือ Mister Burberry แต่เป็นตัว Eau de Parfum ทุกคน ซึ่งตัว Eau de Parfum เนี่ยมันมีหัวน้ำหอมเพิ่มขึ้นเนาะกลิ่นจะเป็นอย่างไรนั้นโดย main accord ของน้ำหอมตัวนี้นะครับผมมันจะแตกต่างจากตัวก่อนหน้านี้ ตัว อี ดี ที เนี่ยเขาจะให้ความรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่มีความกลิ่นเป็น woody นะครับผมมีความเป็นไม้ๆใช่ไหมแต่ตัวนี้มันมีความเป็น warm spicy แล้วก็ aromatic เป็นที่แรกๆเลยนะครับผมซึ่งมันอาจจะมีกลิ่นที่ต่างกันก็ได้สำหรับโน้ตนะครับผมก็จะเป็น top note เป็นกลิ่นของ cardamom กลิ่นมิ้นท์กลิ่นเกรปฟรุตแล้วก็ tarragon ครับผมซึ่งถ้าดูจากโน้ต top มาแล้วอ่ะมีกลิ่นเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมเหมือนกับตัว อี ดี ที แหละส่วน middle note เป็นกลิ่นของ lavender nutmeg แล้วก็ซีดาทุกคนก็มีความคล้ายกันอีกแล้ว ส่วน base note ตัวนี้จะเพิ่มความเป็น patchouli เข้ามามีความ cinnamon amber benzoin แล้วก็ vetiver sandalwood ครับทุกคน ซึ่งความแตกต่างของโน้ตน้ำหอมทั้ง Mister Burberry EDT และ EDP เนี่ยก็คือตัว อี ดี ที เนี่ยช่วงท้ายเขาจะเพิ่มความเป็น patchouli และมี cinnamon เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งในตัว patchouli เนี่ยมันจะทำให้กลิ่นมีความแบบนัวมากขึ้น ดังนั้นเราไปลองเลยครับว่า Mister Burberry Eau de Parfum เป็นอย่างไรครับ หนึ่ง สอง สาม ตึ้งทุกคนเดี๋ยวหาหัวก่อน ชึบอ่ะครับปึ๊บอ่าโอเคอู้ทุกคน ถึงสิ่งนี้มันจะมี top note กับ middle note ที่มีความคล้ายกับตัว อี ดี ที นะ แต่สิ่งที่ฉายมาให้เราได้กลิ่นเลยในตอนแรกทุกคน ค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนและซับซ้อนมากกว่าตัว อี ดี ที ครับ คือตัว อี ดี ที น่ะมันมีความเป็นไม้ที่มีความใช้งานง่ายๆ ใช้งานชิลๆสบายๆ ใช้ในห้องใช้ในเดินเล่นอันนี้ก็ได้ใช่ไหม แต่ตัวนี้มันจะมีความ spicy เพิ่มขึ้นมาแบบชัดเจนทุกคน มันจะมีความเผ็ดๆของกลิ่น มันจะมีความเป็นแบบว่าอุ่นๆของกลิ่นครับ คือกลิ่นนี้จะทำให้มีความ heat สูงขึ้น คือกล่าวไปอ่ะมันไม่ได้ใช้แล้วทำให้คุณอึดอัดหรือร้อนอะไรอย่างนี้นะ แต่มันจะมีกลิ่นที่มีความเข้มขึ้นแบบมีนัยสำคัญเลยอ่ะ คือกลิ่นนั้นนะครับผม มันจะมีความรู้สึกถึงความเผ็ดเผ็ดซ่าๆขึ้นมานิดนึง ซึ่งผมไม่เข้าใจว่ามันมาจากอะไรทุกคน เพราะว่า top note มันเหมือนกันใช่ไหม แต่ตัวนี้มันมีความเผ็ดเผ็ดมันมีความซ่าๆมันมีความแบบ เป็นไม้ที่แน่นกว่า แต่ไม่ได้แน่นถึงขั้นเป็นไม้อูดนะทุกคน มันไม่ใช่กลิ่นของอูดนะ ทั้งสองตัวนี้มันไม่มีความเป็นอูดเลยอะ แต่ตัวเนี้ยมันจะมีความ warm spicy มากกว่า มันจะมีความ hot มากกว่า มันจะเป็นผู้ชายที่มีความเติบโตมากกว่า มันจะเป็นผู้ชายที่มีความเซ็กซี่มากกว่าตัว อี ดี ที ทุกคน ดังนั้นนะครับผม ถ้าคุณอยากได้น้ำหอมของ Mister Burberry เนี่ยที่มีความเซ็กซี่ขึ้นและมีกลิ่นที่มีความตึ๊บขึ้นกระโจนเข้าหน้ามากขึ้นน่ะ ตัว อี ดี พี ตัวนี้จะตอบโจทย์มากกว่าครับทุกคน ส่วนความเป็น mint mint ซึ่งผมว่าความเป็นมิ้นท์อะไรเงี้ยของน้ำหอมตัวนี้คือเสน่ห์ของน้ำหอมทั้งสองตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ถามว่ามันมีความเป็นมิ้นท์มิ้นท์มีความเย็นๆเหมือนกับเป็นยาสีฟันไหม ยังคงมีให้ได้กลิ่นอยู่ แต่ว่ามีความหมายที่มีความอบอุ่นเพิ่มมากขึ้นทุกคน มันจะไม่ใช่กลิ่นที่โปร่งเหมือนตัวเมื่อกี้แล้วอะ ถ้าคุณอยากจะได้น้ำหอมที่มีความโปร่งอะคุณไปได้ตัว อี ดี ที เลยนะ คุณอย่ามาที่ตัว อี ดี พี นะครับผม เพราะว่ากลิ่นนี้มันจะมีความอึบในกลิ่นนิดนึงอะมันจะไม่ใช่กลิ่นที่มีความชิลเท่าตัว อี ดี ที ครับทุกคน แต่กลิ่นเนี้ยผมจะบอกว่าเป็นกลิ่นที่ผมชอบทุกคน เพราะว่ากลิ่นมันมีความหนักแน่น มันมีความเท่ มันจะเป็นผู้ชายที่มีความแบบ ดุดันขึ้นมานิดนึงอะ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความแบบอยากจะได้น้ำหอมสักตัวหนึ่งของ Mister Burberry เนี่ยที่เป็นน้ำหอมที่มีความสามารถใช้ในตอนกลางวันได้ แต่ขอแนะนำว่าเป็นห้องแอร์นะ เพราะว่าถ้ากลิ่นเนี้ยไปเจอความร้อนๆมากๆ แล้วคุณฉีด overspray อ่ะ ผมบอกเลยครับว่าคุณอาจจะมึนหัวได้ ด้วยความที่มันเปิดมาด้วยกลิ่นที่มีความแบบค่อนข้างที่จะ warm spicy อ่ะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผมพออยู่บนร่างกายไปเรื่อยๆ มันก็จะมีความเป็นกลิ่นไม้ๆที่มีความ soft ขึ้น และมีความเป็นแป้งๆมากกว่าตัวก่อนหน้านี้นะครับทุกคน ตัวนี้ผมว่าพออยู่บนร่างกายอ่ะ มันแอบจะมีความติดหวานแล้วก็มีความเป็นแป้งมากกว่าตัว อี ดี ที ด้วยซ้ำตัว อี ดี ที อ่ะพออยู่บนร่างกายไปเรื่อยๆเขาจะมีความเป็นไม้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผม แต่ตัวเนี้ยพออยู่ไปอยู่มาแล้วอ่ะมันมีทั้งความ warm spicy มันมีทั้งความเป็น aromatic อ่ะ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะเขาจะมีความแบบเป็นแป้งๆที่มีความหอมมีเสน่ห์เหมือนกันอ่ะ ดังนั้นตัวนี้คุณสามารถใส่ไปทำงานได้ไหมได้ แต่ขอให้เป็นงานที่อยู่ในห้องแอร์นะครับผม และคุณสามารถใช้ไปเดทได้ใช้ไปเที่ยวกลางคืนได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะได้น้ำหอมที่มีความแบบว่าครบเครื่องใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆไปถึงเที่ยวกลางคืนได้อะ ผมว่า Mister Burberry Eau de Parfum ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ ถ้าคุณเป็นสายเที่ยวสายถือตัวนี้จะทำให้คุณมีความแบบหล่อเข้มมากขึ้นนะครับผม ดังนั้นสองกลิ่นนี้นะครับผมบอกนะครับว่าถ้าคุณเป็นคนที่น้ำหอมไม่ค่อยติดตัว ผมอยากให้คุณเลิกคิดเลยนะครับสำหรับตัว อี ดี ที อ่ะ ตัว อี ดี ที อ่ะอยู่กับผมได้ประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงเท่านั้น แต่ตัว Eau de Parfum ตัวนี้นะครับผม อยู่กับผมได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับทุกคน ซึ่งทั้งนี้ทั้งหมดก็อยู่ที่อุณหภูมิบนผิว อยู่ที่เคมีบนผิว เกี่ยวข้องกับการสเปรย์ของเรานะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเออสองตัวนี้ความแตกต่างก็คือถ้าคุณอยากได้น้ำหอมที่มีความชิลมากๆใช้ไปไหนก็ได้อยู่ในสถานการณ์ที่อากาศร้อนๆก็อยู่ได้นะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้ชอบเที่ยวกลางคืนเป็นคนที่แบบว่าใช้ชีวิตปกติธรรมดาทั่วไปเป็นหนุ่มออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมว่าไปที่ Mister Burberry Eau de Toilette นะครับผมแต่ถ้าคุณเป็นสายเที่ยวสายตืดอยากไปเที่ยวกลางคืนด้วยอยากไปทำงานด้วยและสถานที่ทำงานของคุณมีความเย็นๆอยู่ด้วยอ่ะผมอยากให้คุณไปที่ Mister Burberry Eau de Parfum ทุกคนเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบ มีความเท่มีความเซ็กซี่มากกว่านะครับผมมันเป็นผู้ชายที่มีความฮอตกว่านะครับผมและสำหรับสองกลิ่นนี้ส่วนตัวถ้าผมนึกถึงว่ากลิ่นไหนเป็นกลิ่นของคุณพิธานะครับผม ผมว่าผมมองเห็นคุณพิธาในกลิ่น Eau de Parfum มากกว่านะ <laughs> คือเขาเป็นคนที่มีความเท่เขาเป็นคนที่มีความแบบ สุภาพก็จริงอะแต่ผมเห็นความฮอตเห็นความ spicy ในตัวของแกเห็นความแบบว่าเป็นผู้ชายที่มีความจริงจังกับชีวิตแต่ก็สามารถไปเที่ยวได้เป็นผู้ชายที่มีความแสบๆอยู่ในตัวทุกคนคือเป็นความสุภาพที่มีความแสบนะครับผมดังนั้นถ้าให้ผมเลือกให้คุณพิธาใช้อะผมว่าผมอยากให้เขาใช้ตัว อี ดี พี มากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณพิธาอาจจะใช้ตัว อี ดี ที ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดเนาะเขาอาจจะใช้กลิ่นนั้นแต่ว่าส่วนตัวถ้าให้ผมมองภาพเขาอะผมว่าเขาเหมาะกับตัว อี ดี พี ครับเพราะว่ามันมีความเท่มันมีความเซ็กซี่และมีความแสบอยู่ในตัวนิดนึงครับผมเป็นคนฉลาดที่มีความแสบอะเป็นไม่ใช่คนฉลาดที่มีความแบบติ๋มติ๋มใจดีใจดีเหมือนตัว อี ดี ที ทุกคนตัว อี ดี ที มันมีความอบอุ่นใจดีมากนะครับผมเป็นกลิ่นที่แบบว่าผมว่าถ้าเป็นชายหนุ่มใส่แว่นอยู่ในห้องแบบเด็กเรียนอะไรเงี้ยน่าจะใช้ตัว อี ดี ที ได้แต่ถ้าคุณเป็นเด็กเรียนเหมือนกันเรียนเก่งเหมือนกันเป็นคนที่มีความแบบ มีความคิดสร้างสรรค์มีอะไรเหมือนกันแหละแต่ว่าเป็นคนที่ตกกลางคืนก็เที่ยวได้อยู่แล้วก็มีความแสบมีความเซ็กซี่แล้วร้อนในตัวนิดนึงอะผมว่า Mister Burberry Eau de Parfum ตัวนี้ตอบโจทย์มากกว่าครับและก็ตัวนี้มันกลิ่นติดทนมากกว่าทุกคนผมก็รู้สึกว่าอยากจะเชียร์ตัว Eau de Parfum มากกว่าครับและส่วนตัวถ้าผมจะใช้อะผมขอใช้ตัว Eau de Parfum ทุกคนผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจน้ำหอมของ BURBERRY นะครับผมตระกูลอ่า Mixer อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันมีอยู่ สี่ห้า กลิ่นใช่ไหมผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กันด้วยเราจะได้กลับมาพบกันอีกวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน